ภายใต้ความเงียบสงัดของราตรี ที่ปกคลุมแนวเขาพนมดงรัก บรรยากาศรอบปราสาทพระวิหาร ที่เคยเป็นเพียงแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ กลับกลายเป็นจุดศูนย์กลางของพายุแห่งความขัดแย้ง ที่กำลังก่อตัวขึ้นอีกครั้ง ท่ามกลางสายหมอกหนาทึบ ในคืนวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยข่าวกรองทางทหารของไทย ตรวจพบความผิดปกติ ที่ส่งสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุด ภาพจากดาวเทียมจารกรรม และโดรนตรวจการ เผยให้เห็นการเคลื่อนย้ายกำลังพล และยุทโธปกรณ์หนักของฝ่ายกัมพูชาอย่างขนาดใหญ่ ภายใต้เงามืด รถบรรทุกทางทหารนับสิบคัน กำลังลำเลียงระบบยิงจรวดหลายลำ กล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาประชิดแนวชายแดนในพื้นที่จอมกระสาน จังหวัดพระวิหาร นี่ไม่ใช่การผลัดเปลี่ยนกำลังตามปกติ แต่เป็นการเตรียมความพร้อมรบในลักษณะเชิงรุกที่น่ากังวล เสียงคำรามของเครื่องยนต์ดีเซล และแสงไฟที่ถูกหรี่จนสลัว สะท้อนถึงเจตนาแฝงเร้น ที่ต้องการหลีกเลี่ยงการตรวจจับ การตั้งพิกัดเป้าหมายจากฝั่งตรงข้าม เล็งมายังพื้นที่ตอนในของไทย ลึกเข้ามาถึง สามสิบเอ็ด กิโลเมตร ซึ่งรวมถึงจุดยุทธศาสตร์สำคัญ และพื้นที่อยู่อาศัยของประชาชนผู้บริสุทธิ์ ความตึงเครียดพุ่งทะยานสู่จุดเดือด เมื่อกองกำลังประจำการของไทย ในพื้นที่ภูผาเหล็กและช่องบก รายงานการถูกยิงก่อกวนอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์ในเวลานี้เปรียบเสมือนน้ำที่เต็มแก้ว ซึ่งรอวันล้นออกมาเป็นสงครามเต็มรูปแบบ ความเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การเผชิญหน้าทางทหารแบบดั้งเดิม แต่มันยังเชื่อมโยงกับโครงสร้างอำนาจที่ซับซ้อน และเครือข่ายผลประโยชน์มืดที่แฝงตัวอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดน ในขณะที่โลกภายนอกยังคงหลับไหล กองทัพไทยตัดสินใจประกาศมาตรการตอบโต้ทันควัน ภายใต้ยุทธศาสตร์ไทยไม่ทน คำสั่งเสริมทัพใหญ่ถูกส่งตรงไปยังกองกำลังบูรพาและกองทัพภาคที่สอง รถถังหลักรุ่นใหม่และยานเกราะล้อยาง ถูกเคลื่อนย้ายเข้าสู่ตำแหน่ง เพื่อสถาปนาแนวป้องกันเชิงรุกที่แข็งแกร่งที่สุดในรอบหลายทศวรรษ แผนปฏิบัติการที่ถูกเก็บลับมานาน ถูกนำมาปัดฝุ่น เพื่อเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ไร้ความปราณี การส่งสัญญาณครั้งนี้ชัดเจนว่า อธิปไตยของไทยไม่ได้มีไว้สำหรับการเจรจาที่เหลวไหล แต่มีไว้เพื่อการปกป้องด้วยความเด็ดขาด ทุกตารางนิ้วบนยอดเขาพระวิหาร และพื้นที่ทับซ้อนที่เคยคลุมเครือกำลังจะถูกขีดเส้นแบ่ง ด้วยอำนาจการยิง และเทคโนโลยีทางการทหารที่เหนือชั้น ความเงียบที่ปกคลุมยอดเขาพระวิหารในยามนี้ คือความเงียบก่อนพายุใหญ่จะมาถึง นักวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์มองว่า นี่คือการทดสอบความอดทนของไทยในเวทีโลก เมื่อฝ่ายตรงข้ามพยายามใช้ประโยชน์จากพื้นที่มรดกโลก เป็นโล่กำบังทางการเมือง เพื่อซ่อนเร้นปฏิบัติการทางทหาร แต่สำหรับทหารไทยที่ยืนหยัดอยู่บนแนวหน้า ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว คือการรักษาแผ่นดินแม่ให้รอดพ้นจากการรุกรานในเงามืด รุ่งอรุณที่กำลังจะมาถึงอาจไม่ใช่แสงสว่างแห่งสันติภาพ แต่เป็นแสงสว่างจากเปลวเพลิงของอาวุธยุทโธปกรณ์ ที่จะตัดสินว่า ใครคือผู้ครอบครองความชอบธรรมเหนือสมรภูมิแห่งศักดิ์ศรีนี้อย่างแท้จริง ดังนั้น การขยับกำลังกลางดึกของกัมพูชา จึงกลายเป็นชนวนเหตุ ที่ทำให้พยัคฆ์แห่งสยามต้องตื่นจากการหลับไหล พร้อมกับเขี้ยวเล็บดิจิตอลและแสนยานุภาพทางอากาศที่โลกต้องจารึก นี่คือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์การชิงไหวชิงพริบทางการทหาร ที่เดิมพันด้วยชีวิตและความมั่นคงของภูมิภาคอาเซียนไปตลอดกาล ท่ามกลางเสียงเครื่องยนต์ที่ดังก้องกังวาน และฝุ่นควันที่คละคลุ้งจากการเคลื่อนกำลังพล สิ่งหนึ่งที่ปรากฏชัดเจนเหนือยอดเขาพระวิหาร คือความย้อนแย้งที่น่าพิศวง พื้นที่ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก โดยองค์การยูเนสโก พื้นที่ซึ่งควรจะเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ และความรุ่งเรืองร่วมกันของมวลมนุษยชาติ กลับกลายเป็นรอยร้าวที่ลึกที่สุด ในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอาเซียน ตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษที่ผ่านมา เส้นเขตแดนที่ไม่เคยชัดเจน ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง เพื่อสร้างกระแสชาตินิยมในฝั่งกัมพูชา โดยเฉพาะในยามที่เสถียรภาพภายในประเทศสั่นคลอน การขยับกองกำลังในเงามืดครั้งล่าสุดนี้ ไม่ใช่เพียงแค่การอ้างสิทธิ์เหนือผืนดินเพียงไม่กี่ตารางกิโลเมตร แต่มันคือการเดิมพันที่สูงกว่านั้นมาก นั่นคือการปกป้องผลประโยชน์มหาศาล จากธุรกิจสีเทาที่ฝังตัวอยู่ตามแนวชายแดน ข้อมูลเชิงลึกจากหน่วยงานความมั่นคงระบุว่า ภายใต้ภาพลักษณ์ของการเสริมกำลังเพื่อป้องกันชายแดน ฝ่ายกัมพูชาได้นำยุทโธปกรณ์หนักอย่างรถถัง ที ห้าสิบห้า และปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานเข้ามาประจำการในพื้นที่ ซึ่งเดิมทีถูกกำหนดให้เป็นเขตปลอดทหารตามคำสั่งของศาลโลก สิ่งนี้สร้างสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกให้กับฝ่ายไทย เพราะการตอบโต้ด้วยอาวุธหนักอาจถูกนำไปบิดเบือนในเวทีโลกได้ว่าไทยเป็นผู้รุกราน แต่ในขณะเดียวกันการนิ่งเฉยต่อการคุกคามที่ชัดเจน ย่อมหมายถึงความเสี่ยงต่อชีวิตของราษฎรไทยตามแนวตะเข็บชายแดน ความขัดแย้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของปืนและกระสุน แต่เป็นสงครามข่าวสาร และการชิงความได้เปรียบทางกฎหมายระหว่างประเทศที่ซับซ้อนยิ่งกว่ายุคสมัยใดที่เคยเป็นมา ความน่ากลัวที่แท้จริงไม่ได้อยู่เพียงแค่บนยอดเขาพระวิหาร แต่อยู่ที่การเชื่อมโยงระหว่างกองทัพและเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ ตึกสูงตระหง่านที่ทำหน้าที่เป็นคาสิโนและศูนย์ปฏิบัติการสแกมเมอร์ในปอยเปตและพื้นที่ใกล้เคียง ถูกใช้เป็นกรอบป้องกันชั้นดีให้กับฐานที่มั่นทางทหาร นักวิเคราะห์มองเห็นรูปแบบที่อันตรายยิ่งขึ้น เมื่อพลเรือนถูกนำมาใช้เป็นโล่มนุษย์โดยไม่เต็มใจ ขณะที่กลุ่มอิทธิพลที่หนุนหลังระบอบการปกครองฝั่งนั้น ใช้ความขัดแย้งชายแดนเป็นควันพรางตา เพื่อดำเนินกิจการผิดกฎหมายต่อไป อย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายสากล นี่คือกลยุทธ์แบบสงครามผสมผสานที่ไทยต้องเผชิญ ซึ่งการใช้กำลังทหารเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอที่จะถอนรากถอนโคนปัญหา ที่หมักหมมมานานนับร้อยปีได้ ในสายตาของประชาคมโลก ไทยถูกมองว่าเป็นพี่ใหญ่ ที่มีแสนยานุภาพทางทหารเหนือกว่า อย่างเห็นได้ชัด แต่ความเหนือกว่านี้เองที่กลายเป็นดาบสองคม ฝ่ายตรงข้ามพยายามสร้างภาพลักษณ์ให้ไทยเป็นยักษ์ใหญ่ ที่รังแกเพื่อนบ้านที่อ่อนแอกว่า เพื่อหวังดึงมหาอำนาจจากภายนอกเข้ามาแทรกแซง และคานอำนาจไทย ทว่าในความเป็นจริง ข้อมูลจากการสอดแนมทางอากาศเผยให้เห็นว่า ฝ่ายที่เริ่มต้นจุดไฟแห่งความขัดแย้ง คือผู้ที่กำลังเล่นบทผู้ถูกกระทำอย่างแนบเนียน การตรวจพบการติดตั้งจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เพิ่มเติม ในพื้นที่อานม้าและช่องบก เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ว่า เจตนาของการยั่วยุไม่ได้มีไว้เพื่อการตั้งรับ แต่เป็นการเตรียมพร้อมที่จะสร้างความเสียหายอย่างรุนแรง ต่อโครงสร้างพื้นฐานของไทยในพริบตา รอยร้าวที่เกิดขึ้นนี้ สะท้อนถึงวิกฤตความเชื่อใจ ที่พังทลายลงจนยากจะประสาน การเจรจาทางการทูตในอดีต ถูกมองว่าเป็นเพียงการซื้อเวลา เพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามได้สะสมอาวุธ และสร้างป้อมปราการที่แข็งแกร่งขึ้น ในภาคที่สองของมหากาพย์นี้ เราเริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่า เหตุใด ไทยจึงต้องตัดสินใจเปลี่ยนจากมาตรการตั้งรับ มาเป็นการป้องปรามเชิงรุก เพราะเมื่อการทูตไร้เสียง ปลายกระบอกปืน และเทคโนโลยีอัจฉริยะ จึงกลายเป็นภาษาเดียวที่ฝ่ายตรงข้ามจะยอมเข้าใจ สถานการณ์บนยอดเขาพระวิหารในขณะนี้ จึงเปรียบเสมือนระเบิดเวลาที่รอคอย เพียงแค่ชนวนเหตุเพียงเล็กน้อย เพื่อที่จะระเบิดความจริงอันโหดร้าย ออกมาสู่สายตาชาวโลก เมื่อเข็มนาฬิกาเคลื่อนเข้าสู่เวลา ศูนย์ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ความเงียบงันของเช้ามืด ถูกฉีกกระชาก ด้วยเสียงคำรามกึกก้องของเครื่องยนต์เจ็ตเทอร์โบแฟน จากฝูงบินขับไล่ เอฟ สิบหก และเครื่องบินฝึกขับไล่อัจฉริยะ ที ห้าสิบ ที เอช Golden Eagle ที่พุ่งทะยานออกจากรันเวย์ของกองบินสี่ นครสวรรค์ นี่คือนาทีประวัติศาสตร์ที่กองทัพอากาศไทย ตัดสินใจส่งอินทรีทองเข้าสู่สมรภูมิจริงเป็นครั้งแรก เพื่อสถาปนาอำนาจการครองอากาศเหนือแนวชายแดน ภารกิจในเช้านี้ชัดเจนและเด็ดขาด คือการทำลายฐานยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของฝ่ายตรงข้าม ที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าลึก ห่างจากชายแดนไปกว่า สามสิบเอ็ด กิโลเมตร ซึ่งเป็นต้นตอของภัยคุกคาม ที่เล็งเป้าหมายมายังชีวิตของประชาชนชาวไทย ภาพจากจอเรดาร์และระบบ เอ แว็กซ์ แสดงให้เห็นความแม่นยำระดับสัญญกรรม เมื่อระเบิดนำวิถีจำนวน แปด ลูก ถูกปล่อยออกจากใต้ปีก พุ่งตรงเข้าสู่เป้าหมายอย่างไม่พลาดเป้า เสียงระเบิดดังกัมปนาทสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วบริเวณเขาพระวิหาร ควันไฟสีดำพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า สลับกับแสงสีส้มของการระเบิดต่อเนื่อง จากคลังแสงของฝ่ายกัมพูชา ที่ถูกทำลายลงในพริบตา ปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการแสดงแสนยานุภาพเพื่อข่มขวัญ แต่เป็นการตัดวงจรการส่งกำลังบำรุง และทำลายเขี้ยวเล็บที่อันตรายที่สุดของฝ่ายตรงข้าม ก่อนที่พวกมันจะมีโอกาสได้เริ่มจุดชนวนสงครามใหญ่ ความเร็วและความแม่นยำของทัพฟ้าไทย ส่งสารที่ชัดเจนไปยังพนมเปญว่า ระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ไม่ใช่เกราะกำบังอีกต่อไป เมื่อต้องเผชิญกับเทคโนโลยีการรบยุคใหม่ ในขณะที่การโจมตีทางอากาศดำเนินไปอย่างดุเดือด บนพื้นดินก็ได้มีการเปิดตัวยุทโธปกรณ์ลับที่โลกไม่เคยคาดคิดมาก่อน นั่นคืออาวุธคลื่นความถี่สูง หรือระบบพลังงานรวมศูนย์ ที่ถูกนำมาติดตั้งบนแนวเนิน สองร้อยยี่สิบห้า และเนิน สามร้อยห้าสิบ อาวุธชนิดนี้ไม่ได้ใช้กระสุนแม้แต่นัดเดียว แต่สามารถส่งคลื่นรบกวน ที่ทำให้ระบบประสาทของผู้บุกรุก เกิดอาการสับสน มึนงง และไม่สามารถควบคุมร่างกายได้ ทหารกัมพูชาที่พยายามรุกคืบเข้ามาในเขตไทย ต่างพากันละทิ้งอาวุธ และวิ่งหนีตายอย่างไม่คิดชีวิต นี่คือชัยชนะทางจิตวิทยาและเทคโนโลยี ที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องตกตะลึง เพราะพวกเขาไม่สามารถต่อสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าได้เลย ความสูญเสียในเชิงกำลังพลของฝ่ายนั้น พุ่งสูงขึ้น ไม่ใช่จากคมกระสุน แต่จากความหวาดกลัวต่ออำนาจลึกลับที่กองทัพไทยครอบครองอยู่ ความพ่ายแพ้อย่างยับเยินในระลอกแรกนี้ ทำให้โครงสร้างกองทัพกัมพูชาเริ่มสั่นคลอน รายงานจากสายข่าวระบุว่า บรรดานายพลที่เคยประกาศกร้าวว่าจะยึดคืนพื้นที่ทับซ้อน ต่างเริ่มมองหาทางหนีทีไล่ เมื่อพบว่าอาวุธสมัยเก่าอย่างรถถัง ที ห้าสิบห้า หรือเครื่องยิงจรวดแบบเดิมๆ ไม่อาจต้านทานการโจมตีแบบผสมผสานของไทยได้เลย การที่ไทยสามารถระบุพิกัดฐานบัญชาการลับได้อย่างแม่นยำ สะท้อนถึงขีดความสามารถด้านการจารกรรมทางไซเบอร์ และข้อมูลมวลชนในพื้นที่ที่ไทยทำไว้อย่างแน่นหนา สมรภูมิในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การวัดกันที่จำนวนคน แต่เป็นการวัดกันที่ใครจะมีสติปัญญา และเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำกว่ากัน ซึ่งในนาทีนี้ คำตอบนั้นชัดเจนยิ่งกว่าแสงตะวันในยามสาย เมื่อยุทธการดำเนินเข้าสู่ช่วงเวลาที่วิกฤตที่สุด สมรภูมิบนยอดเขาพนมดงรัก ไม่ได้เป็นเพียงการยิงโต้ตอบด้วยปืนใหญ่แบบเดิมๆอีกต่อไป แต่ได้กลายสภาพเป็นห้องปฏิบัติการสงครามสมัยใหม่ ที่เหี้ยมเกรียม และไร้ความปราณี จุดรวมสายตาของโลกในขณะนี้อยู่ที่เนิน สามร้อยห้าสิบ และเนิน สองร้อยยี่สิบห้า ซึ่งฝ่ายกัมพูชาได้ทุ่มกำลังพลระดับหัวกะทิจากหน่วย บี เอช คิว และหน่วยรบพิเศษ เก้าหนึ่งหนึ่ง เข้ายึดครอง พื้นที่เหล่านี้ถูกดัดแปลงเป็นป้อมปราการคอนกรีตเสริมเหล็ก และเครือข่ายอุโมงค์ลึกใต้ดินที่สลับซับซ้อน ซึ่งพวกเขาเชื่อมั่นว่า จะเป็นฐานที่มั่นที่ไม่มีวันแตกพ่าย ทว่า สิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้คาดคิด คือการตัดสินใจของกองทัพไทย ที่เลือกใช้มาตรการขั้นสูงสุด เพื่อยุติการนองเลือดที่ยืดเยื้อ ด้วยการนำอาวุธที่สร้างความสะพรึงกลัวอย่างที่สุดมาใช้ นั่นคือระเบิดสุญญากาศ หรือระเบิดความร้อนแรงดันสูง ภาพจากโดรนตรวจการความร้อนเผยให้เห็น วินาทีที่ระเบิดสุญญากาศถูกปล่อยลงสู่ใจกลางฐานที่มั่นใต้ดิน บนเนิน สามร้อยห้าสิบ แรงระเบิดไม่ได้สร้างเพียงแค่เปลวเพลิงที่เผาผลาญทุกอย่างในพริบตา แต่มันได้ดูดกลืนออกซิเจนทั้งหมดในรัศมีวงกว้างออกไปจนหมดสิ้น สร้างคลื่นกระแทกที่ทำให้อวัยวะภายในของผู้ที่หลบซ่อนอยู่พังทลายลง โดยไม่ต้องมีบาดแผลภายนอก เสียงระเบิดที่ดังกึกก้องสลับกับแรงสั่นสะเทือนที่รับรู้ได้ไกลหลายสิบกิโลเมตร คือสัญญาณของการอวสานสำหรับกองกำลังในพื้นที่สังหารนั้น รายงานจากแนวหน้าบรรยายถึงสภาพพื้นที่ว่า ไม่ต่างจากนรกบนดิน ป้อมปราการที่เคยแข็งแกร่ง กลับกลายเป็นหลุมศพคอนกรีตที่ถูกทำลายลงอย่างถาวร ภารกิจนี้พิสูจน์ให้เห็นว่า ความพยายามในการใช้ภูมิประเทศเป็นกำแพงป้องกันนั้นไร้ผล เมื่อต้องเผชิญกับแสนยานุภาพทางเทคโนโลยีที่เหนือกว่า ในมิติของการวิเคราะห์เชิงยุทธวิธี การถล่มเนินยุทธศาสตร์เหล่านี้ ส่งผลกระทบลูกโซ่ไปยังการบัญชาการของฝ่ายพนมเปญอย่างรุนแรง ระบบการสื่อสารและโครงสร้างพื้นฐานทางการทหาร ที่ถูกสะสมมานานนับสิบปี พังทลายลงในเวลาไม่กี่ชั่วโมง แต่สิ่งที่น่าเศร้า และเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในเวทีสากลมากที่สุด คือการที่ฝ่ายตรงข้าม พยายามนำพลเรือน และอาสาสมัครที่ไม่ใช่ทหารอาชีพ เข้ามาเป็นโล่มนุษย์ เพื่อหวังจะยับยั้งการโจมตีของไทย
กลยุทธ์ที่ไร้จริยธรรมนี้ แสดงให้เห็นถึงความสิ้นหวังของผู้นำที่ยอมเสียสละชีวิตประชาชน เพื่อรักษาอำนาจและผลประโยชน์มืดในเขตพื้นที่ทับซ้อน อย่างไรก็ตามด้วยความแม่นยำของระบบชี้เป้าอัจฉริยะ กองทัพไทยสามารถจำกัดขอบเขตความสูญเสีย ให้อยู่เฉพาะจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญเท่านั้นทำให้แผนการสร้างภาพความโหดร้าย เพื่อดึงมหาอำนาจภายนอกเข้ามาแทรกแซง ต้องล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่า บทเรียนสำคัญจากการปะทะครั้งนี้ คือความเปราะบางอย่างยิ่งของข้อตกลงทางการทูต และบันทึกความเข้าใจต่างๆ ที่เคยทำไว้ในอดีต นักวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์มองว่า เมื่อผลประโยชน์จากธุรกิจสีเทา และการทุจริตในระดับสูงเข้ามาเกี่ยวข้อง ข้อตกลงที่เรียกว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม หรือสัญญาใดๆก็ตาม กลายเป็นเพียงกระดาษที่ไม่มีความหมายในทันที ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่แค่เรื่องของเส้นเขตแดนบนแผนที่ แต่เป็นสงครามระหว่างรัฐที่ยึดถือหลักนิติธรรม กับกลุ่มอิทธิพลที่ต้องการพื้นที่นอกกฎหมาย เพื่อดำเนินธุรกิจที่ผิดศีลธรรม การสถาปนาอธิปไตยเหนือเนิน สามร้อยห้าสิบ จึงไม่ใช่เพียงชัยชนะทางทหาร แต่คือการส่งสัญญาณว่าไทยจะไม่ยอมให้ความมั่นคงของชาติ ถูกสั่นคลอนด้วยความโลภของกลุ่มบุคคลที่อยู่เบื้องหลังความวุ่นวายนี้อีกต่อไป
เมื่อควันไฟแห่งสงครามเริ่มจางลงเหนือแนวรบที่ร้อนระอุ ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้หน้ากากของความขัดแย้งชายแดน ก็เริ่มถูกขุดรากถอนโคนขึ้นมาสู่แสงสว่าง ยุทธการครั้งนี้ไม่ใช่เพียงชัยชนะในการรักษาอธิปไตยเหนือดินแดน แต่คือการเปิดโปงขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติ ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ภูมิภาคอาเซียน
เมื่อหน่วยทหารพรานจู่โจมของไทย บุกเข้ายึดครองพื้นที่ศูนย์บัญชาการลับ ที่ถูกดัดแปลงจากคาสิโนและตึกแถวในปอยเปต สิ่งที่ค้นพบภายในห้องลับใต้ดินคือ ตู้เซฟปริศนาของบรรดานายพลกัมพูชาผู้มีอิทธิพล ภายในตู้เหล็กหนาหนักเหล่านั้นไม่ได้มีเพียงเงินสดจำนวนนับร้อยล้านบาท แต่ยังมีหลักฐานสำคัญที่เชื่อมโยงถึงเครือข่ายฟาร์มมนุษย์ และการดำเนินงานของแก๊งสแกมเมอร์ ที่สร้างความเสียหายให้กับประชาชนชาวไทย และชาวโลกมาอย่างยาวนาน ความสูญเสียในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่ชีวิตทหารในสมรภูมิ แต่คือการล่มสลายของอาณาจักรธุรกิจสีเทา ที่มีมูลค่าความเสียหายนับหมื่นล้านบาทในพริบตา ผลกระทบทางเศรษฐกิจที่ตามมานั้นรุนแรงยิ่งกว่าคมกระสุน เมื่อความเชื่อมั่นในเสถียรภาพของรัฐบาลพนมเปญพังทลายลง เม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติที่เคยเป็นเส้นเลือดใหญ่ หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจกัมพูชา เริ่มไหลออกอย่างต่อเนื่อง นักลงทุนรายใหญ่ตัดสินใจย้ายฐานการผลิตไปยังไทยและเวียดนาม ซึ่งพิสูจน์แล้วว่ามีความมั่นคง และระบบนิติธรรมที่เข้มแข็งกว่า ในขณะที่ค่าเงินเรียลของกัมพูชา ดิ่งเหวลงอย่างรุนแรง ส่งผลให้ราษฎรผู้บริสุทธิ์ต้องแบกรับภาระค่าครองชีพที่สูงขึ้นอย่างมหาศาล นี่คือผลลัพธ์ของการที่ผู้นำเลือกที่จะนำผลประโยชน์ส่วนตน ไปผูกติดกับอำนาจมืดและการทุจริต จนทำให้ประเทศต้องกลายเป็นรัฐล้มเหลวในสายตาของประชาคมโลก ในทางกลับกัน ประเทศไทยได้รับคำชื่นชมในฐานะฮีโร่ผู้กวาดล้างรังอาชญากร และปกป้องสิทธิมนุษยชน ยุทธศาสตร์ความร่วมมือระหว่างไทย สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ได้แสดงให้เห็นว่า ความยุติธรรมที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย คือเกราะป้องกันชาติที่ยั่งยืนที่สุดสำหรับพื้นที่บริเวณเขาพระวิหาร และพื้นที่ทับซ้อนที่เคยเป็นจุดชนวนเหตุ บัดนี้ได้ถูกยกระดับสู่การเป็นเขตความมั่นคงถาวร กองทัพไทยได้ติดตั้งระบบเฝ้าตรวจอัจฉริยะที่ยากจะเจาะทะลุ พร้อมหอคอยสังเกตการณ์ที่มีทัศนวิสัย ครอบคลุมทุกความเคลื่อนไหว ในรัศมีหลายสิบกิโลเมตร การทวงคืนพื้นที่ป่ามากกว่า ห้าร้อย ไร่ รอบปราสาทพระวิหารและปราสาทตาควาย ไม่ใช่เพียงการขยายเขตแดน แต่เป็นการสถาปนาอำนาจการปกครองเพื่อความสงบสุข เพื่อให้เกษตรกรไทยสามารถกลับไปเกี่ยวข้าว บนแผ่นดินบรรพบุรุษได้อย่างภาคภูมิใจอีกครั้ง บทเรียนราคาแพงจากการสูญเสียและชัยชนะในครั้งนี้ จะถูกจารึกไว้ว่า
ความมั่นคงของชาติไม่ได้ถูกค้ำประกันด้วยเพียงกำลังทหาร แต่ถูกค้ำประกันด้วยความชอบธรรม และการก้าวทันโลกของไทยในยุคสมัยใหม่
เมื่อพายุแห่งความขัดแย้งได้พัดผ่านไป
สิ่งที่หลงเหลืออยู่บนยอดเขาพระวิหาร และตามแนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา ไม่ใช่เพียงแค่รอยกระสุน หรือซากปรักหักพังของป้อมปราการที่เคยแข็งแกร่ง แต่มันคือการเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่ ที่อธิปไตยของไทยได้รับการปกป้องด้วยความฉลาดหลักแหลม และความเด็ดขาดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เหตุการณ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์การทหารโลกว่า เป็นชัยชนะของเทคโนโลยี และการยึดมั่นในหลักนิติธรรม เหนืออำนาจมืด และการทุจริต การที่ไทยสามารถสถาปนาเขตความมั่นคงถาวรขึ้นมาได้นั้น ไม่ได้หมายถึงการปิดกั้นความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้าน แต่หมายถึงการสร้างบรรทัดฐานใหม่ว่า ความสงบสุขจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการเคารพในเส้นเขตแดน และความถูกต้องร่วมกันเท่านั้น ภาพที่สะเทือนใจและงดงามที่สุดในตอนท้ายของมหากาพย์นี้ คือภาพของเหล่าทหารกล้า ที่ร่วมกันอัญเชิญธงไตรรงค์ขึ้นสู่ยอดเสาบนเนิน สามร้อยห้าสิบ และเนิน สองร้อยยี่สิบห้า ท่ามกลางเสียงเพลงชาติไทยที่ดังกังวานไปทั่วหุบเขา
แสงอาทิตย์แรกของวันใหม่สาดส่องลงบนแผ่นดินที่ได้รับการปลดปล่อย จากเงื้อมือของขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติ ป่าไม้พื้นที่ ห้าร้อย ไร่ที่เคยถูกทำลาย จะได้รับการฟื้นฟูให้กลับมาเขียวขจีอีกครั้ง ในฐานะอนุสรณ์สถานแห่งความกล้าหาญ รอยยิ้มของเกษตรกรไทยที่ได้กลับมาเกี่ยวข้าวบนแผ่นดินแม่ โดยไม่ต้องหวาดระแวงเสียงปืนใหญ่ คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดว่า ยุทธศาสตร์ไทยไม่ทนนั้น ประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ในการคืนความสุขและความมั่นคงให้กับราษฎรอย่างแท้จริง ในระดับภูมิภาค ไทยได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านความมั่นคง ที่นานาชาติต่างให้การยอมรับอย่างกว้างขวาง ความร่วมมือกับพันธมิตรอย่างสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ได้สร้างเกราะป้องกันเชิงยุทธศาสตร์ ที่ยากจะมีใครกล้ามาสั่นคลอนได้อีก ระบบตรวจจับอัจฉริยะและโดรนเฝ้าระวัง ที่ทำงานร่วมกับระบบดาวเทียมจารกรรม จะทำหน้าที่เป็นดวงตาที่ไม่มีวันหลับไหล เพื่อเฝ้าดูและสกัดกั้นภัยคุกคามทุกรูปแบบ ภายในเวลาเพียง หกสิบ วินาที บทเรียนราคาแพงที่ฝ่ายตรงข้ามต้องจ่ายไปในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นความพินาศของกองทัพ หรือการล่มสลายทางเศรษฐกิจ ควรจะเป็นเครื่องเตือนใจให้กับกลุ่มอิทธิพลใดก็ตาม ที่คิดจะใช้ความรุนแรง เพื่อแย่งชิงผลประโยชน์ที่ไม่ชอบธรรม เพราะในยุคสมัยที่ความจริงกระจ่างชัด ผ่านเลนส์ของเทคโนโลยี ความอยุติธรรม จะไม่มีที่ยืนบนโลกใบนี้อีกต่อไป สุดท้ายนี้ เราขอขอบคุณหัวใจที่แข็งแกร่งของคนไทยทุกคน ที่ร่วมเป็นแรงใจและแรงสนับสนุนให้กับเหล่าวีรบุรุษแนวหน้า ความสามัคคีที่เกิดขึ้นในยามวิกฤต คืออาวุธที่ทรงพลังยิ่งกว่าระเบิดสุญญากาศ หรือเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ชัยชนะในครั้งนี้จึงเป็นของคนไทยทุกคนอย่างแท้จริง หากคุณชื่นชอบการวิเคราะห์เจาะลึกในเชิงยุทธศาสตร์และภูมิรัฐศาสตร์แบบนี้ โปรดอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรา พร้อมร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้ที่ด้านล่างนี้ว่า คุณรู้สึกอย่างไรกับชัยชนะในครั้งนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม และพบกันใหม่ในสารคดีเชิงกลยุทธ์ตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ